เมนูวันนี้จ้า อ่อมเนื้อจ้า อ่อมเนื้อวัว ใส่ผักเยอะๆ จ้า แล้วก็มีตำแตงนำจ้า ใส่ปูนาหอมๆ จ้า นัวโหน่งนัวโหน่งจ้า นี่ อ่อมนัวๆ ตำแตงหอมๆ ยั่วๆ เลย ตั้งหม้อจ้า เติมน้ำ ตะไคร้แล้วก็พริกจ้า ใส่ลงไป เนื้อวัวจ้า รวนพอสุกเด้อจ้าเด้อ ชูรสจ้า เกลือ น้ำปลาร้า ข้าวคั่วจ้า ใส่ผักเลยเด้อ มะเขือจ้า มะเขือ มะเขือสุกยากใส่ลงไปก่อนจ้า กะหล่ำปลีจ้า ผักหลายๆ เลยมื้อนี้ ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักจ้า หรือว่าใบผักอีตู่ ปิดจ็อบนะจ๊ะ ใส่ลงไป นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเด้ ไผมักผักเปื่อยๆ ก็คั่วต่อเด้อจ้า ประมาณนี้ก็โอเคแล้วจ้า อ่อมเนื้อของเฮาจ้า เห็นบ่ ถืกใจเลยมื้อนี้ ผักหลายจ้า ผักหลาย มะเขือ กะหล่ำปลี ต้นหอม ใบอีตู่จ้า อวยมาทางนี้ ลุงตำแตงจ้า ปูดอง
ได้
มะเขือเทศ มะนาว
ตัวที่บีบนะ
บีบเลย แล้วแต่เลย จังหวะลุงบีบมา ชูรสจ้ะ สองช้อน
อ้าว
ปลาร้า น้ำดองปูจ้า หอมจ้ะ ดองแล้วอย่าทิ้ง เก็บน้ำไว้ ปลาร้านา ตำเอ้ย ตำแตงของลุงกำนันจ้า ได้เวลาแซ่บแล้ว ตำแตงของเรา นัวๆ ยั่วๆ เลย หอมอีปูนะลุงเนาะ
หอม หอม
ปลาร้านาก็หอมจ้า
ปูทั้งน้ำปูหอม
ปูทั้งน้ำปูหอมใส่กันเลยจ้า แล้วก็แกงอ่อมจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกัน ตำแตงและแกงอ่อมจ้า